สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame Week เนาะ Time Frame Week นะครับ ล่าสุดได้มีการกดตัวลงทำไส้และยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้าน ตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นต้าน Day และ H4 นะครับที่จดไว้แล้วเนาะ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าอย่างหนึ่งคือ Week เนี่ยยังไม่ได้มีการชนต้านล่อ sell แล้วก็ยังไม่ได้มีการชนรับล่อ buy เพราะว่ากดตัวลงมาไม่ถึงรับ 3,300 เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือทำให้เห็นเลยว่า กราฟยังเป็นการวิ่ง sideway ในจุดนี้อยู่เห็นไหมมันยังไม่ไปไหนเนาะเพราะว่า time frame week ล่าสุดนะครับมันได้มีการสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ของ week ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็กดตัวลงทำลายรับได้ แล้วก็กดตัวลงมาทำลายอีกรับหนึ่งจากนั้นก็มีการยกตัวขึ้นทำไส้ในแท่งใหม่ แล้วก็กดตัวลงทำไส้ แล้วก็ดึงไส้กลับ ตอนนี้แท่งยังเป็นแท่งเขียวอยู่ เพราะฉะนั้นเราคาดว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์มันจะทำได้แค่ 2 อย่างคือ อาจจะมีการยกตัวขึ้นชนต้านของ week ก็คือดันเต็มแท่ง กับดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงมาเป็นแท่งแดง เพื่อที่จะกดตัวลงมาสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ข้างล่างอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันทำได้ทั้ง 2 อย่างถูกไหมครับ เพราะปกติ time frame week นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดันเต็มแท่งมาทั้งอาทิตย์แล้วเนี่ย ในวันศุกร์มันมักจะดึงไส้กลับ ไม่ว่ามันจะดันเต็มแท่งไปข้างล่างหรือดันเต็มแท่งไปข้างบนเนี่ย ในวันศุกร์มันมักจะดึงไส้กลับ แต่แท่งนี้มันมีการ sideway มาถูกไหมครับ ด้วยการที่มันกดตัวลงมาทำไส้แต่ไม่ชนรับ แล้วก็ยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชนต้าน เพราะฉะนั้นมันคือการ sideway แบบนี้ทำให้รู้ว่าวันศุกร์อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นวันจบก่อนที่จะจบแท่ง week ใช่ไหมครับ มันมีสิทธิ์ที่จะดันเต็มแท่งไปทางข้างบนก็ได้ เพื่อไปชนต้านแล้วเบรกไป กับดันเต็มแท่งลงมาข้างล่าง ซึ่งเป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วถ้าจะ buy จะ sell เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วมันต้องรอให้มันมีการยกตัวขึ้นไปชนต้านก่อน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วเราก็ค่อยหาไม้ sell เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ position ฝั่ง sell ยังแข็งแรงอยู่ถูกไหมครับ เพราะ position ฝั่ง buy ใน time frame week ยังไม่ได้สร้าง เห็นไหม แต่ถ้าหากจะ buy ก็ต้องรอให้มันมีการกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงถูกไหมครับ ทุบลงไปนะครับ เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วเราก็ค่อยหาไม้ buy อันนี้มันจะปลอดภัยกับเรามากกว่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วถ้าจะเล่นมันก็ต้องรอให้มันมีการทุบหรือบิน เพราะว่าอะไรครับ มัน sideway อยู่ในกรอบอย่างเงี้ย ถ้าเรามีออเดอร์อยู่ในกรอบ เท่ากับว่าถ้ามันบินถูกทางเราก็ดีไปกำไร แต่ถ้าหากว่ามันบินผิดทางเนี่ย เราก็จะโดนลากและเผลอๆโดนลากเยอะด้วย เพราะว่าถ้ามันบินก็คือชนต้านแล้วเบรกไปเลย หรือไม่ก็กดตัวลงมาชนรับ แล้วก็ทุบลงมาเลยก็เป็นไปได้ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะเบรกเนี่ย มันจะเบรกมีสิทธิ์ที่จะเบรกถึงไหน สมมุติว่ามันชนรับ 3,300 มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำ low แค่ถึงไส้นี้ก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ ถ้ามันไม่ต้องการที่จะทำลาย price action แล้วต้องการที่จะแค่ sideway ก็มีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาแค่ถึงแถวๆนี้ แต่ไม่ถึงรับ ถูกไหมครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำลาย price action ของตัวเอง ถ้ามันยังไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงยาว เนาะ แต่ถ้าหากว่ามันจะบินเนี่ย สมมติว่าเราติด sell อยู่แล้วมันจะบินเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะบินไปเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะ price action หลักตั้งแต่แรกมันเป็นของฝั่ง buy เห็นไหมครับ แม้กระทั่งใน time frame month time frame month price action การกลับตัวฝั่ง sell ยังไม่ได้ถูกสร้าง เพราะตอนแรกได้ถูกสร้างแล้วตรงนี้แล้วก็ถูกทำลายแล้วเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกไป เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้กระทั่งใน time frame month price action การกลับตัวฝั่ง sell ยังไม่ได้ถูกสร้างเลย เพราะฉะนั้นมันยังเป็นอะไรครับ มันยังเป็นขา buy แบบชัดเจนตั้งแต่แรก แต่แค่ PA buy ของ time frame month เนี่ย บางครั้งมันก็ย่อยเป็น PA เล็กๆ ใน time frame week time frame day และ H4 ถูกไหมครับ ที่มันกลับตัวเป็นฝั่ง sell บ้าง ก่อนที่จะกลับขึ้นมาใหม่เห็นไหมกลับตัวเป็นฝั่ง sell กดตัวลงสัก 8,000 จุดหมื่นจุด แล้วมันค่อยๆ กลับตัวขึ้นมาใหม่ ถูกไหมครับ อย่างเช่นแท่งนี้ เห็นไหมครับ กดตัวลงไป 2 แท่งประมาณหมื่นจุด แล้วสุดท้ายก็สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy แล้วก็ยกตัวขึ้นมาใหม่ พอยกตัวขึ้นมานะครับ ชนต้านทิ้งไว้ จากนั้นก็กดตัวลงมา ก็เห็นไหมสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell แต่แค่ตรงนี้เป็นการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell เพื่อเอาไว้ล่อ sell เพราะสุดท้ายแล้วมันทุบลงมาแค่2แท่งถูกไหมครับ แล้วแท่งที่ 3 ก็ทุบลงมา 1 รอบ แต่จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกนะครับ อันนี้คือทำให้เห็นเลยว่า price action หลักจริงๆ ยังไงก็ยังเป็นของฝั่ง buy แต่แค่ตอนนี้มันยังเป็นการสร้างกรอบ sideway สามเหลี่ยมเล็กๆของ time frame week เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เอาไว้ล่อ buy ล่อ sell แล้วล่อ buy ล่อ sell ยังไง มันคือการที่สร้างแนวต้านต่ำลงตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็สร้างแนวรับสูงขึ้น เพื่อที่ว่าเวลามันบีบกรอบสามเหลี่ยมแคบลงแคบลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีแนวต้านอีกหนึ่งแนวต้าน แนวรับอีกหนึ่งแนวรับตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วพอมันยกตัวขึ้นก็จะมีแนวต้านตรงนี้อีก ซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นอย่างหนึ่งคือ เมื่อกราฟมันมาอยู่ที่ตรงกลาง หลังจากที่มันสร้างกรอบสามเหลี่ยมได้แคบลงแคบลงเรื่อยๆ แล้ว มันทำให้เห็นว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะเบรกได้ทั้งสองทาง เพราะอะไรครับ เพราะมันสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell แล้ว แล้วมันก็สร้างแนวรับเอาไว้ล่อ buy เท่ากับว่ากราฟไม่สามารถที่จะบอกเราได้เลยว่ามันจะเบรกไปทางไหน ถูกไหมครับ เพราะว่ามันสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell เท่า ๆกับแนวรับที่เอาไว้ล่อ buy เพราะฉะนั้นมันจะเบรกลงก็ได้ มันจะเบรกขึ้นก็ได้ เพราะถ้ามันเบรกลงมันก็แค่เบรกลงมาชนรับล่อให้คุณ buy จากนั้นก็ชนรับ 3 รับมาล่อให้คุณ buy แล้วก็ทุบลงมาอย่างหนัก เป็นหมื่นๆจุด เพราะว่านี่คือสามเหลี่ยมแคบแคบลงแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่มันบีบมาอยู่ตรงกลาง โดยที่แบบเนี่ยมันตีแนวรับที่แคบลงเมื่อไหร่แล้วมันเบรก อันนี้คือการเบรกที่เบรกได้เป็นหลักหมื่นจุดแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย การที่จะ buy sell ในกรอบตอนนี้ซึ่งอันตรายมาก เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะโดนลากไปไกล เนาะ เพราะฉะนั้นรอให้มันมีการกดตัวลงมาโดยที่มีการชนรับผ่านไส้หรือชนต้านผ่านไส้ก่อนแล้วเราค่อยออกออเดอร์ เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับ เราก็ได้กำไรถูกไหมครับ แต่ถ้าเราออกออเดอร์ก่อน เราต้องดูจังหวะ scalping ตรงที่ว่าหากรอบในการเล่นที่มัน sideway แล้วไม่หลุดกรอบ แล้วพอชนกรอบหรือเบรกทะลุกรอบไปนิดนึงเราก็จะ sell สุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับมาเข้ากรอบ เราก็ได้กำไรแล้วก็ปิดเนาะส่วน time frame day สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับสำหรับ time frame day time frame day นะครับ ตอนนี้เป็น price action ฝั่ง buy อยู่ เพราะว่าอะไรครับ ล่าสุดได้มีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้าน เห็นไหมครับทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาไม่ถึงรับ ตรงนี้จะเป็นจังหวะที่เราจะ buy ถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะมันคือการกดตัวลงมา ไม่กดตัวลงมาล่อ buy ไม่ถึงรับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็เลย buy แล้วสุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับ เราก็จะมีไม้ไปเก็บ ถูกไหมครับ แล้วแท่งนี้ภายใน 26 นาที ถ้ามันจบแท่งแบบนี้ เท่ากับว่ามันได้มีการสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ถูกไหม เพราะฉะนั้นพอมันสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell เปิดแท่งใหม่มา มันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงทำไส้ แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า จากนั้นอาจจะดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วทีนี้ก็จะค่อยๆเบรกโดยการที่อาจจะเป็นการ sideway ไปหาต้านถัดไปก็ได้ หรืออาจจะยกตัวขึ้นชนต้านแล้ว sideway แถวแถวต้านนี้ สักระยะหนึ่งแล้วจากนั้นก็เบรกไปไปชนต้านนี้ แล้วค่อยเบรกไปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเล่น sell ต้องรอให้มันมีการทำอะไรครับ จะเล่น sell ต้องรอให้มันมีการยกตัวขึ้นชนต้าน ซึ่งเป็นต้านสำคัญด้วย ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน sell limit เราจะอยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ 3 จุดนี้ก่อนที่มันจะถึงอีกต้าน อันนี้คือจุดที่เราจะเล่น sell ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราจะเล่น sell ซึ่งเป็นการสวนเทรนเราต้องเปิดออเดอร์ตรงที่ไส้ เห็นไหมตรงที่ไส้หลังจากที่มันชนต้านแล้วเนี่ยไส้ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้หลังจากที่มันชนต้านแล้วแต่ไม่ถึงต้านอีกต้านหนึ่ง อันนี้คือจุดที่เราจะเล่น sell ได้เพราะเรากำลังสวนเทรนเราจะไม่เล่นในกรอบ แต่ถ้าเป็น buy ด้วยความที่ price action ฝั่ง buy มันสร้างแล้วสมบูรณ์แล้ว เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง buy ได้ทุกราคา เพราะอะไรครับ price action หลักเป็นของฝั่ง buy เพราะฉะนั้นการ buy มัน buy ในกรอบได้เลย มัน buy ในแท่งได้เลย เพราะว่า price action มันกลับมาเป็นของฝั่ง buy แล้วแต่การ sell ต้องรอให้มันมีการชนต้านสำคัญก่อน ผ่านไส้แต่ไม่ถึงอีกต้าน ไม่ล่อ sell เพิ่มแล้วเราถึงจะ sell เพราะว่ามันชนต้านล่อ sell แล้ว แล้วมันก็เบรกขึ้นมาเคลียร์ volume ฝั่ง sell เราจึงจะ sell นะครับเนาะอันนี้คือสำหรับ time frame day เพราะฉะนั้น time frame day ตอนนี้ PA หลักเป็นของฝั่ง buy เราจะไม่ sell แล้วเนาะจนกว่ามันจะมีการเบรกขึ้นไปชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน ตรงนี้เราจะเป็นจุดที่เราจะ sell ได้เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้ามันลากไปมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเคลียร์ไม้ให้คุณ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่การเบรกไปแล้วเป็นการ sideway ไปปิด sell limit ทั้งหมดนะครับ เพราะการ sideway ไปหาไม้คุณนั่นคือการที่บ่งบอกว่า โครงสร้างฝั่ง buy แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ sell สวนเนาะ ส่วน Time Frame H4 ก็เหมือนกับ Time Frame Day เห็นไหมครับ สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเหมือน Time Frame Day ถูกไหมครับ จากนั้นยกตัวขึ้นสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ซึ่งเอาไว้ล่อ sell แล้วกดตัวลงมา แล้วมาสร้าง PA buy ตรงนี้อีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ position กลับตัวฝั่ง buy แล้วได้มีการยกตัวขึ้นทำลายต้านชัดเจนนะครับ เหมือน Time Frame Day เลยว่า H4 สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ซึ่งสร้างแนวรับสูงขึ้นจากตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็มีแนวรับสูงขึ้นเท่ากับ H4 ตอนนี้ได้มีการปรับฐานราคาแล้ว ซึ่งฐานราคาของ H4 อยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วเราต้อง buy มากกว่า sell เพราะอะไรครับ มันได้มีการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วแต่ไม่ชนรับ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือถ้าเรา buy เดี๋ยวมันก็มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วก็เบรกขึ้นไปหาต้านตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เบรกขึ้นไปในที่สุด เพราะจุดกลับตัวได้ถูกสร้างแล้วฐานราคาสูงขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ติด sell ตรงนี้เนาะ ถ้าติด sell เท่ากับว่าคุณพร้อมที่จะถูกลาก เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปหาต้านถัดไปก็คือ 3361 3362 ซึ่งถ้าคุณ sell ตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณโดนลากเลย 3,000 จุด เห็นไหม แต่ถ้าคุณรอ buy มากกว่า sell ตรงเนี้ยมันเป็น position ฝั่ง buy คุณก็มีสิทธิ์ที่จะกำไรได้เลย 3,000 จุด ถูกไหมครับ นอกจากตลาดตอนนี้มันต้องการที่จะทำลาย position ก็คือกดตัวลงมาชนรับเลย แล้วทำลายรับเลย อันเนี้ยมันก็จะเล่น sell ได้แต่พอ position มันเป็นฝั่ง buy ที่แข็งแรงขนาดนี้เราจะไม่เล่น sell แล้วนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นได้แค่ buy ไม่เล่น sell แต่ก็ดูดีๆนะครับ การที่ออกออเดอร์รอให้มันมีการทุบลงมาเคลียร์ก่อนแล้วค่อย buy แล้วถ้าจะ sell ก็ต้องรอให้ชนต้านสำคัญก่อน แล้วเราค่อยไป sell ตรงไส้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามและฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ